วันนี้ตี๋น้อยเอากระเป๋าใส่อุปกรณ์นะครับจากราพาร่ารุ่นใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับตัวนี้จะมีทั้งหมด3ซีรีส์นะครับสำหรับกระเป๋าราพาร่าในรุ่นใหม่นะครับก็จะอยู่ในซีรีส์ Countdown นะครับ ตัวนี้อันนี้เป็นแบบจริงๆจะมีแบบเป้นะครับสะพายคู่นะครับที่เอามารีวิวเนี่ยจะเป็นสะพายข้างสะพายเฉียงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งจะเป็นตัว คาดเอวสำหรับในซีรีส์นี้รุ่นใหม่เนี่ยจะมีทั้งหมด3รุ่น3รูปแบบให้พี่ๆได้เลือกใช้กันนะครับอันนี้นะครับที่เพิ่งเข้ามาเป็นแบบสะพายข้างลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับช่องใส่อุปกรณ์เยอะมากนะครับ ด้านหน้านะครับรีวิวเลยนั่นคือเอาไว้ใส่กับโทรศัพท์ การพกพา การเปิดจะเปิดในลักษณะแบบนี้แบบข้างออกมานะครับ ตัวซิปนี่จะมีโลโก้ราพาร่า ติดมากับตัวซิปด้วย นี่นะครับ ลักษณะของวัสดุเนี่ยจะเป็น ผ้าอย่างดีแล้วก็จะมีหนังสังเคราะห์ อยู่ด้านบนแล้วก็จะมีสกรีนว่า ราพาร่า กล่องนะครับ ลองใส่ให้ดูเนี่ยเรียกได้ว่า3020ทั้งแบบหนาแล้วก็ แบบบางนะครับ ลองใส่ให้ดูเนี่ย2ใบ หนาๆเลยนะครับ สำหรับตัวกล่องนะครับนี่ ลองใส่ให้ดูลักษณะจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมี ช่อง ด้านในเป็นซิป ให้ใส่พวก กิ๊บลูกหมุน เล็กๆน้อยๆนะครับได้อีก ภายในนะครับจะมีช่อง ให้ใส่ของได้อย่าง หลากหลายจุใจนะครับมากยิ่งขึ้น ด้านนอกตรงนี้ก็จะเป็นซิปนะครับให้ใส่ พวก กิ๊บลูกหมุน นะครับ นี่เป็นตะข่ายนะครับพลาสติกอย่างดีเลยนะครับด้านใน ด้านนอก จะมีเอาไว้ ใส่ คันเบ็ดนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ ราพาร่า ติดอยู่นะครับ แล้วเราก็ปิดได้ ลักษณะการเปิดจะเปิดในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราสะพายนะครับ เราก็เปิด คล้องมาแบบนี้ได้เลย แล้วเราก็เปิด นะครับ ด้านนอกยังมีซิป อีกนะครับ ให้เปิดได้อีก นี่นะครับ ก็ยังสามารถใส่ ของได้อีก เล็กๆน้อยๆตัววัสดุเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่า ทำมาอย่างดีเลย แล้วก็กันน้ำนะครับ กันน้ำกันน้ำฝน ได้พอสมควรเวลาที่เราออกทริปนะครับ แบบนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกลักษณะ ขี่มอไซค์นะครับ ขี่มอไซค์แล้วก็ เรียกได้ว่าไปตกช่อนข้างทางหรือว่า กระสูบตามอ่าง หรือว่าเดินตามสันฝายสันเขื่อนนะครับ ก็เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์ ขนาดกำลังดี ใส่ของได้เยอะสำหรับในรุ่นนี้นะครับของ Rapala ในซีรีส์ Countdown นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งมี 3 แบบนะครับ แบบเป็นเป้สะพาย นะครับ แล้วก็สะพายข้าง ลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะเป็นแบบคาดเอวนะครับ ราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับเอาวันนี้เนี่ย สินค้าเข้านะครับ ก็เลยเอาในรุ่นนี้เนี่ยเอามารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆที่สนใจนะครับ ได้ซื้อหาไปใช้กันกับกระเป๋าราพาร่าสะพายข้าง หรือว่าชอบแบบเป็นเป้นักเรียนนะครับ ก็สามารถที่จะทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวที่สะพายนะครับก็จะเป็น โฟม ทำให้ ไม่เจ็บหลัง นี่นะครับ ซับแรงนะครับ จะเป็นโฟมนุ่มๆนะครับ ไม่เจ็บหลัง นี่นะครับ แบบนี้ สวยงามนะครับ วัสดุทำออกมาได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวกระเป๋า แล้วก็ยังเปิดนะครับ ขยายช่องนะครับได้อีก นี่นะครับ ปกติเราจะเปิดด้านนี้นะครับ ที่ได้รีวิวไป แต่นี้ก็ขยาย ได้อีกนะครับ นี่ใส่ของได้ อีกพอสมควร นี่นะครับซิปอย่างดีแล้วนะครับซิปอย่างดี มีโลโก้นะครับ มาให้ด้วยนะครับลาพาร่า ก็ เอามา รีวิวนะครับให้กับพี่ๆน้องๆที่สนใจ ออกทริป มอไซค์แว้นงานตีปลาช่อนข้างทาง งานกระสูบ สันฝายสันเขื่อนนะครับแบบคล่องตัวเหยื่อไม่เยอะมากนะครับ พกแบบ คอมแพค ก็เอามาแนะนำกัน สนใจก็ทักทายเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้